สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกฤติยาพร ประชุมชัย รหัสนักศึกษา 64414002011 วันนี้จะมาสอนเรื่องการคูณจำนวนเต็มค่ะ ไปดูกันเลย
การคูณจำนวนเต็มแบ่งออกเป็น4รูปแบบนะคะ ก็คือการคูณจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวก การคูณจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบ การคูณจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มบวก การคูณจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มลบ มาดูกันเลยนะคะ ในกรณีที่เป็นการคูณจำนวนเต็มบวกคูณจำนวนเต็มบวก ก็จะได้คำตอบเป็นจำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มลบคูณจำนวนเต็มลบก็จะได้คำตอบเป็นจำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มลบคูณจำนวนเต็มบวกก็จะได้คำตอบเป็นจำนวนเต็มลบ จำนวนเต็มบวกคูณจำนวนเต็มลบก็จะได้คำตอบเป็นจำนวนเต็มลบค่ะ ในการทำการคูณนะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำได้ก็คือการท่องสูตรคูณค่ะ เรามาเริ่มที่การคูณจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวกนะคะ การคูณจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวกคือ การคูณจำนวนนับด้วยจำนวนนับ เช่น2คูณ9ก็คือการที่เราเอา9บวกกับ9นะคะ ก็จะเท่ากับ18 3คูณ7ก็คือการนำ7มาบวกกัน3ครั้งก็จะได้เท่ากับ21ค่ะ4คูณ8ก็คือการนำ8มาบวกกัน4ครั้งก็จะได้32นะคะ5คูณ6เท่ากับ30 6คูณ7เท่ากับ42 7คูณ8เท่ากับ56 8คูณ9เท่ากับ72 9คูณ10เท่ากับ90ดังนั้นนะคะ สิ่งสำคัญเราจะต้องท่องสูตรคูณได้ค่ะ การคูณจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบนะคะ พิจารณา -2 คูณกับ -1 เท่ากับ2เป็นเพราะว่าจากที่เราบอกนะคะ ตอนแรกเริ่มต้นเลยก็คือจำนวนเต็มลบคูณด้วยจำนวนเต็มลบคำตอบก็จะเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ -2 คูณ -2 เท่ากับ4 -2 คูณ -3 เท่ากับ6 -2 คูณ -4 เท่ากับ8 -2 คูณ -5 เท่ากับ10 -2 คูณ -8 เท่ากับ -16 นะคะ ตรงนี้ -2 คูณ -6 เท่ากับ12นะคะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่1จงหาผลคูณ -5 คูณ -4 วิธีทำ -5 คูณ -4 เท่ากับ5คูณ4เท่ากับ20ตอบ20เป็นเหตุนี้เพราะว่าจำนวนเต็มลบคูณจำนวนเต็มลบคำตอบก็จะออกมาเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ ตัวอย่างที่ 2 จงหาผลคูณลบ3คูณลบ7วิธีทำลบ3คูณลบ7ก็จะได้เท่ากับ3คูณ7เท่ากับ21ตอบ21ค่ะ ตัวอย่างที่ 3 จงหาผลคูณลบ3คูณ7คูณด้วยลบ6วิธีทำลบ3คูณ7คูณด้วยลบ6นะคะ ก็คือเราจะนำลบ3คูณกับ7ก่อนนะคะลบ3คูณกับ7ก็คือลบ21นะคะ ตรงนี้ คูณด้วยลบ6นะคะลบ21คูณด้วยลบ6เท่ากับ126ตอบ126ค่ะ การคูณจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มลบนะคะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่ 1 จงหาผลคูณ7คูณลบ2วิธีทำ7คูณลบ2ในกรณีนี้มันจะเป็นการจำนวนเต็มบวกคูณด้วยจำนวนเต็มลบคำตอบที่ได้ก็จะเป็นจำนวนเต็มลบนะคะ ก็คือ7คูณ2เราก็เลยใส่วงเล็บแล้วก็เป็นลบไว้นะคะ ก็จะเท่ากับลบ14ตอบลบ14ค่ะ ตัวอย่างที่ 2 จงหาผลคูณของ2คูณลบ7วิธีทำ2คูณลบ7เท่ากับ2คูณ7นะคะ วงเล็บแล้วก็ใส่ลบลงไปค่ะ ก็จะได้เป็นลบ14ตอบลบ14ค่ะ ตัวอย่างที่ 3 จงหาผลคูณ9คูณลบ6วิธีทำ9คูณลบ6ก็จะได้9คูณ6แล้วเราก็ใส่วงเล็บแล้วก็เติมเครื่องหมายลบนะคะ ก็จะได้เท่ากับลบ54ตอบลบ54ค่ะ การคูณจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มบวก ตัวอย่างที่ 1 นะคะ จงหาผลคูณของลบ7คูณ2วิธีทำลบ7คูณ2เท่ากับ7คูณ2วงเล็บแล้วก็เติมลบนะคะ จะเท่ากับลบ14ตอบลบ14ที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าจำนวนเต็มลบคูณจำนวนเต็มบวก จะต้องได้คำตอบเป็นจำนวนเต็มลบนะคะ ดังที่ข้างต้นตอนแรกที่คลิปเราบอกไว้นะคะ ตัวอย่างที่ 2 จงหาผลคูณของลบ5คูณ7วิธีทำลบ5คูณ7ก็จะเท่ากับ5คูณ7แล้วก็ใส่วงเล็บติดลบไว้นะคะ จะเท่ากับลบ35ตอบลบ35ค่ะ ตัวอย่างที่ 3 จงหาผลคูณลบ9คูณ6วิธีทำลบ9คูณ6ก็จะเท่ากับเอา9คูณ6นะคะ แล้วก็ใส่วงเล็บติดลบค่ะ เท่ากับลบ54ตอบลบ54ค่ะ ตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ ข้อที่1 15 คูณด้วย 3 นะคะ อันดับแรก 3 คูณ 5 เท่ากับ 15 นะคะ ก็จะได้ 5 ทด 1 3 คูณ 1 เป็น 3 บวก 1 เป็น 4 นะคะ งั้นข้อนี้ตอบ 45 ค่ะ ตัวอย่างที่ 2 นะคะ 16 คูณด้วย 11 นะคะ 1 คูณ 6 เท่ากับ 6 นะคะ 1 คูณ 1 เท่ากับ 1 หลักที่ 2 ในการคูณนะคะ เราจะต้องขยับมา 1 นะคะ 1 คูณ 6 เท่ากับ 6 1 คูณ 1 เท่ากับ 1 แล้วก็บวกลงมานะคะ ตรงนี้จะเป็น 0 6 บวก 0 เท่ากับ 6 6 บวก 1 เท่ากับ 7 ค่ะ แล้วก็ 1 ดังนั้นข้อนี้ก็จะตอบ 176 นะคะ ตัวอย่างที่ 3 นะคะ 10 คูณด้วย 10 นะคะ 0 คูณ 0 ก็จะได้ 0 นะคะ 0 คูณ 1 ก็ได้ 0 ค่ะ ไม่ว่ากรณีใดๆ 0 คูณอะไรก็จะกลายเป็น 0 นะคะ ดังนั้นหลักต่อมานะคะ 1 คูณ 0 ก็ได้ 0 ค่ะ 1 คูณ 1 จะได้ 1 นะคะ บวกกันลงมาเลยค่ะ ตรงนี้เป็น 0 นะคะ ดังนั้นตอบ 100 ค่ะ